สวัสดีครับ มาต่อการ อี พี ที่แปดนะครับ เราก็วาร์ปไปที่ เอ วาน ได้เลยนะครับ วาร์ปไปที่ เอ วาน ได้เลยนะครับ เพื่อที่เราจะไปส่ง quest นะครับ ก็ถ้าเกิดว่า เอ่อ เสียงเบานะครับ ก็แนะนำให้ใส่หูฟังนะครับ ใส่หูฟังก็เพิ่มเพิ่มเสียงหน่อย มันก็ จะได้ยินชัดเจนนะครับ บางทีถ้าเราเปิดลำโพง ให้อยู่ที่ที่มีคนพลุกพล่านหรือว่าแบบที่ที่มีเสียงดังมันอาจจะไม่ค่อยได้ยินหรือฟังไม่รู้เรื่องนะครับ เมื่อมาถึง เอ วาน ก็ ทำภารกิจได้เลยครับ ส่งคงส่ง quest ครับวิ่งหา เอ่อ อะไรนะ หา Stalker Beast นะครับ ไอ้เจ้า Stalker Beast เนี่ยมันจะหายากนิดหนึ่งนะครับ โอกาสพบเจอมันก็จะจะน้อยกว่าตัวอื่น ก็ ขยันวิ่งหน่อยเดี๋ยวก็เจอครับ แต่ตัวนี้ไม่ใช่นะ ตัวนี้ไม่ใช่ เจอตัวเนี้ย ไอ้คนตรงเนี้ย ถ้าเราตอบถูกมันจะให้รางวัลแล้วนะฮะ เป็น อี เอ็กซ์ พี เจ้าคือใคร นะให้ตอบตรงนี้ แล้วก็ตอบเจ้าคือใคร แล้วก็ตอบรู้แจ้งนะครับ แล้วก็ตอบเส้นทางจากคนตาบอดนะครับ แล้วก็ตอบมีเหตุผล นะครับ ได้ละ อี เอ็กซ์ พี แล้วเรา ก็กดออกนะครับ กดออก ผมวิ่งฟาร์มมา ยังไม่เจอ Stalker Beast มันมาใกล้กับมาริส แล้วผมก็เลยแวะเข้าหามาริสเลยนะครับ เป็น quest ทุกครั้งนะครับที่เกิดใหม่จะต้องแวะมาหามาริสนะครับ เมื่อแวะมาหามาริสเสร็จแล้วก็วาร์ปไปที่ เอ วัน ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรละ แค่จะเคลียร์ quest เอ่อ แค่จะเคลียร์ เคลียร์ quest ไม่ให้ quest มันมีเยอะแค่นั้นเองครับ ทำให้มันหมดไป นะครับ จะได้ดูง่ายๆไม่งง ดูภารกิจดู map แล้วก็ ดู ควบคุม ได้เก้าแต้ม ใกล้แล้วครับ เวลสิบสอง แล้วก็สามารถอัพเวทมนต์ได้แล้ว ทีนี้ก็วิ่งไปส่งภารกิจนะครับ วิ่งไปส่งภารกิจไอ้ นักบวชนะครับ นักบวช ตรงเนี้ย ส่งเลย ทีนี้ก็วาร์ปไปที่เวสต์วูดฟาร์มนะครับ เวสต์วูดฟาร์ม วาร์ปไปส่ง อ่า ส่ง quest นะครับ quest ที่เราไปตอบคำถาม ที่ทะเลสาบนักล่านะครับ ไปเลย ครับ ถ้าเงิน ถ้าเกิดเราปั๊มยา อ่า วาร์ปมันไม่ทันเราก็กด เสียเงินซื้อไปเลยครับ ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร เพราะ ตั้งแต่ช่วงนี้มาเราจะเริ่มได้ใช้บ่อยแล้ว เนี่ยครับ ส่ง quest ที่ว่าหมู่บ้านเวสต์วูดฟาร์มนะ มีแต่คนโง่ เพราะว่าพวกเขาไม่กินนมกันนะครับ ต่อไปนี้เขาจะกินนมกันแล้ว เขาได้ฉลาดขึ้นนะครับ แต่นี่เป็นเนื้อเรื่องนะ นี่เห็นไหมครับ quest เราเหลือแค่ quest ปรมาจารย์แห่งการล่าอย่างเดียวแล้ว แล้วก็จะเป็น quest origin แค่นั้นเองนะครับเหลือสอง quest แล้วนะครับ quest ใน หมู่หมู่บ้านเอวานเราจะหมดแล้วนะครับอดทนอีกนิดนึงนะครับ เราจะได้ไปต่อ มาแล้วครับ ในที่สุดก็เจอสักทีเนี่ยแหละครับ Stalker Beast หายากมากตัวเนี้ย กำจัดมันได้เลยครับ จะได้ไปส่ง quest กัน เสร็จแล้วก็ warp กลับไปที่เอวาน ไปส่ง quest ปรมาจารย์แห่งการล่า ทีนี้ เวลเราพัดนี่ครับ แล้วก็ เมื่อกี้เวลเราเพิ่มแล้วเราก็กดนะครับ เข้าไปตรงนี้นะครับเนี่ย Arcane Master นะครับ อัพไปเลยนะครับ แล้วก็ดูภารกิจต่อไปนะครับว่าเราต้องทำอะไร จะเป็นปรมาจารย์แห่งการล่าอีกเหมือนเดิมนะครับ